ทำไมผู้ชายชอบ burn ให้ก่อนร่วมรัก สวัสดีครับเทนวิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่องหวาดเสียวมากจริง ๆ เลยที่จะมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกที่ผมเจอไม่เว้นแต่ละวัน ส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะถามมาว่าโค้ชคะทำไมแฟนไม่ burn ให้คะทำไมแฟนไม่ชอบใช้ปากทำให้หนูคะ แฟนไม่รักหนูเลยเหรอคะ อันนี้ประเภทที่ หนึ่ง ประเภทที่ สอง หลังๆ มาเริ่มเจอบ่อย โค้ชคะทำไมแฟนชอบขอ burn ให้ทุกครั้งเลยคะ ก่อนจะมีอะไรกันก่อนสอดใส่ทำไมแฟนชอบเลื้อยลงไปทำให้หนูคะ หนูเขินจังเลยค่ะบางทีหนูต้องปิดตา หนูต้องเอาหมอนปิดหน้า หนูอายจังเลยค่ะ หนูรู้สึกไม่ชอบเลยอย่างนั้นอย่างนี้ ผมจะบอกเลยนะ ถ้าคุณเจอไอ้แบบประเภทที่สองเนี่ย คุณจงภูมิใจในตัวเอง แล้วคุณจงดีใจ เพราะว่ามันไม่ใช่ผู้ชายทุกคนหรอกนะครับที่จะเลื้อยลงไปแล้ว burn ให้ผู้หญิงเนี่ยนะฮะ แต่จะถามว่าเกี่ยวกับความรักหรือไม่รักไหม ไม่เกี่ยว การที่ผู้ชาย burn ให้ผู้หญิง หรือภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่าทำ oral sex ให้ผู้หญิงเนี่ย มันเกิดมาจากความชอบทางเพศล้วนๆ ถ้าคนไหนเขาชอบทำเนี่ย ไม่ว่ากับใครเขาก็ทำให้ทั้งนั้นน่ะ ไม่ว่าจะรักหรือไม่รักเขาก็ทำเขาทำเพราะเขาอยากทำทำเพราะตัวเขาทำแล้วเขามีอารมณ์ทำแล้วตื่นเต้น คุณสังเกตดูสิถ้าคุณมีแฟนแล้วแฟนชอบ burn ให้คุณเนี่ยขณะที่เขากำลัง burn ให้คุณไปด้วยเนี่ยคุณแอบมองไปที่น้องเคเขาว่าโอ้โหมันจะสู้เต็มที่เลยมันจะแข็งตัวเต็มที่เลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาได้สัมผัสในสิ่งที่เขาชอบ เขาได้ทำในกิจกรรมที่เขาแบบถูกใจ คนที่จะ burn ให้กันเนี่ยนะโดยเฉพาะผู้ชายที่จะ burn ให้ผู้หญิงนะแปลว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยชอบกลิ่นของน้องสาวผู้หญิงคนนั้นอ่ะจำได้ไหมผมเคยสอนสาวๆเรื่องเคมีทางเพศ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสห้าประสาทสัมผัสนี้ ถ้าคนสองคนเนี่ยมันต้องตาต้องใจมันตรงกันเนี่ยมันจะทำให้การมีเพศสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยมันเข้ากันได้ดี มันเหมาะเจาะมันลงตัว แล้วถ้าผู้ชายคนไหนเนี่ยเสน่หากับกลิ่นของน้องสาวคุณเนี่ยชอบลงไปหอม ชอบลงไปดม ชอบลงไป oral sex ให้ใช้ลิ้นให้จูบด้วยเลียด้วยทำต่างๆ นานาเนี่ยแปลว่าเขาพิศวาสรสชาติของน้องสาวคุณ เขาพิศวาสกลิ่นของน้องสาวคุณ ดังนั้นอย่ามัวไปเขินอาย ถ้าคุณเขินอายกับกิจกรรมนี้เมื่อไหร่เท่ากับว่าคุณพลาดโอกาสอันฟินเฟอร์ไปจากชีวิต เขาอยากทำถ้าเขินก็เอาหมอนปิดหน้าอย่างที่ผมบอกหรือไม่เอามือปิดหน้าอย่าไปมอง แต่ถ้าไม่เขินนะแล้วคุณแอบมองไปด้วยนะ ผมจะบอกเลย คุณจะได้อรรถรสในการมีเพศสัมพันธ์เพิ่มขึ้น เพราะเวลาผู้ชายหิวโหยแล้วเขากำลังกินน้องสาวคุณด้วยความอร่อยอร่อยเนี่ยมันเป็นภาพที่เซ็กซี่ ต่อให้คุณเขินแค่ไหนนะ คุณลองปิดตาแล้วแหวกนิ้วนิดๆนะแหวกนิ้วแอบมองตอนเขาทำนะ คุณจะรู้เลยว่าโอ้โหพอคุณเห็นปุ๊บนะ คุณจะรู้สึกฟินกว่าเดิม ฟินเฟอร์กว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำให้สาวๆ ถ้าเขาอยากทำอย่าไปปฏิเสธเลย ในกรณีต่างกัน ถ้าแฟนไม่ทำก็อย่าไปบังคับให้เขาทำแปลว่าเขาอาจจะไม่ชอบทำสิ่งนี้ ซึ่งถ้าเขาไม่ทำกับคุณ เขาอาจจะไม่ทำกับผู้หญิงทุกคนเลยก็ได้ อย่าไปนอยอย่าไปคิดน้อยใจว่าเขาไม่รักหรือเขาไม่สนใจหรือเขาไม่ take care อ่ะกลับมาที่ผู้ชายที่ชอบทำอีกรอบหนึ่งผู้ชายที่ชอบทำเนี่ยบางคนเขา burn ให้ผู้หญิง หรือพยายามทำให้ผู้หญิงเสร็จด้วยปากหรือด้วยลิ้นของเขาเพราะว่าเขาอยากทำให้คุณหลงเขาม มากๆ เขาอยากเอาใจคุณ เขาอยากเล้าโลมคุณ เพื่ออะไรเพื่อคุณจะได้ถึงฝั่งฝันหรือถึงจุดสุดยอดได้ง่ายเวลาที่เขาสอดใส่ ผู้หญิงเนี่ยเวลาโดน burn จนฉ่ำๆหรือบางคนโดน burn จนเสร็จไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยพอครั้งที่สองมันจะเสร็จง่ายขึ้น หรือบางคนโดน burn ไปจนใกล้จะเสร็จเนี่ยพอผู้ชายสอดใส่เข้าไปจริงๆ ทีเนี้ยปฏิบัติกิจแป๊บเดียวผู้หญิงเสร็จแล้ว อันเนี้ยช่วยแก้ปัญหาให้ผู้หญิงที่เสร็จยากด้วย ใครที่ชอบมาถามผมว่าโค้ชคะหนูเป็นคนเสร็จยากหนูเป็นคนไม่เคยเสร็จเลย หรือแบบโอ้โหต้องทำนานมากเลยถึงเสร็จลองดูนะ ถ้าคุณไปเจอผู้ชายดีๆ ผู้ชายขั้นเทพเนี่ยไอ้พวกลิ้นที่แบบรอเรือรอเรือกระดกลิ้นรัวๆอย่างเงี้ยนะฮะเจอเข้าไปหน่อยนึงก่อนที่จะร่วมเพศแบบแท้จริงเข้าไป คุณจะรู้ว่าคุณจะฟินมากกว่าเดิม แล้วเสร็จง่ายขึ้นมากกว่าเดิม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ ผมอยากจะบอกเป็นเคล็ดลับนะนี่เอามาฝากกันนะ เป็นความลับจากคอร์สออนไลน์ผมเลยนะ ถ้าคุณอยากจะสนุกอยากจะ happy เวลาที่ผู้ชาย burn ให้คุณเนี่ยผมอยากให้คุณตลบตัวคุณกลับไปหาเขาด้วยเช่นกัน อยู่ในท่าเลขตลบ หกเก้า เป็นยังไงเลขตลบ หกเก้า ก็คือผู้ชายทำให้ผู้หญิง ผู้หญิงทำให้ผู้ชายไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นในท่านอนตะแคงกับหัวกับหาง หรือนอนคว่ำนอนหงาย ใครอยากรู้เทคนิคท่านี้แบบว่ามีภาพประกอบ แล้วก็มีคำอธิบายแบบลึกซึ้งนะ ผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปาก หนึ่ง บทเรียนในนั้นจะสอนเรื่องท่ารักแบบ หกเก้า รวมถึงวิธีการที่คุณจะใช้ปากทำรักให้ผู้ชายอะแฟนละคุณทำให้คุณ คุณก็อย่าให้เขาเสียดุลการค้าเด็ดขาด คุณก็ต้องทำกลับให้เขาเช่นเดียวกัน เขาทำมาคุณทำกลับ เขาทำเร็วคุณทำแรง เขาทำแรงคุณทำแรงกว่า แล้วทีเนี้ยคุณจะรู้ว่าเฮ้ยบางทีเรามีอะไรกันเพียงแค่ใช้ปาก มันก็ทำให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยฟินเฟอร์ทั้งคู่โดยที่ไม่ต้องสอดใส่เลยด้วยซ้ำสนใจอยากเรียนคอร์สออนไลน์ Lip Secret ให้ทักมาที่ Line แอท เทรนเนอร์วิก ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เราเจอกันครับ